สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงๆไว้บายบายพี่น้องเลย ถ่ายกบหุ่งกับพี่น้องเบิ่ง <laughs> พวมใหญ่พี่น้อง สี่ห้าต้นนี่ละ ตัวปลูกใหม่หมากมังกรก็เป็นหมากเรียบร้อยแล้ว สิบกว่าหน่วยบ่แม่แม่นบ่
ไหน
หมากมังกรเฮาประมาณนี้แหละเนาะ
เออสิบปลาย
ปลูกเงาเดียวได้กินเทิงเติบเลยพี่น้องแต่ละปีเหลือกินเป็นสิบเป็นยี่สิบหน่วยบางปีก็สามสิบสี่สิบหน่วยพุ่นเนาะแม่ ดกได้
เป็นสองหวดเป็นสองหวด
อันหมากมังกรนี่ได้
กินหวดหนึ่งเลยเนี่ย
เออ เอาสุกแล้วตีเทื่อนึง
เออสู้ไปหวดเลย
สุกตอนไหนก็คือบ่เห็นมา <laughs> บ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นนะ จักแม่ใหญ่มอนบ่ได้จังกินพี่น้องเอ้ย วันนี้มีคลิปเพียงกับพี่น้องเอ้ยมีแต่คลิปเป็ดกินกินข้าวไปพี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นแหละโควิดพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดอะไร ไปถ่ายหยังก็บ่ได้เพิ่นล็อกดาวน์แล้วนี่แม่มอน จักตำหยังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีอีกพี่น้องเอ้ย
แม่หมอนตำหมังหุง
ตำหุ่งนี่แหละได้พี่น้องเอ้ย
เออตำหมังหุงอีกแล้ว
ว้ายกินกับอีสานนี่ตำหุ่ง
ปิ้งปลาทู
โอ้คุณน่ะพี่น้อง มาปิ้งปลาทูไปอยู่พี่น้อง
ปิ้งปลาทู
โอ้พี่เด้อมันบ่แม่นใหม่บ่ล่ะบ่นี่แม่ พริกก็เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พริกปลาทูให้เพิ่นกะ พาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ตักใส่จานนะ เอาเมื่อวานนี่ก็จังใส่ในกระถินแม่
เรียบร้อย
เมื่อวานนี่ก็กินตำหุ่งมันบ่ เออมีแต่ส้มตำพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็มากระถินนี่มีคือกัน
เอายังอยู่พี่น้อง
นี่
ซื้อเอาบ่หรือแก้วนี่
แม่หมอนซื้อสองถุงเมื่อวานนี่
โอ้
สองถุงเศร้าบาท
เป็นพอกินอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
กินเมื่อวานนี่ถุงหนึ่ง
หา หาพันกีบเนาะ
สองถุงหาไปกีบเก้าบาท
ใช้แต่บักหุ่งตัวเองพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อบักหุ่งในสวนนี่ล่ะ โอ้ยใส่หลายๆว่าสิใส่บ่ทัน
ใส่มันได้ตักกิน
บัวพี่น้องเอ้ย
อ้อมนี่แหละนี่
เอาหยังใส่สมพักพี่น้อง
กระถินอ้อม
แม่นบ่ สมพักที่บัดนี้บ่แม่นผักลวก
สมผัก
<laughs> ก็เรียกว่าลวกผักอีกพี่น้อง <laughs> แน่ถูกแล้วมื้อนี้
สมผักกาด
แต่ละเทื่อละท่วงกันยังก็ลวกผักซุปผักแล้วว่าแต่สมผักโอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
แล้วเรียบร้อย
พุ่น <laughs> โอ้ยในกระถินอ้อมพี่น้องเอ้ย ปลาทูปลากระซุปไปพี่น้องเอ้ยพุ่น เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ส้มตำตำมะฮุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อ่า
อาหารบ้านเฮา
คิงเอาสองมาหน่อยลูก
ตำมะฮุ่งปิ้งปลาทู
ซ้อมซ้อมซ้อม
ลวกผัก <laughs> สมผัก <laughs> อ่าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องทุกคน
สบายดีพี่น้อง
อืม
กินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อ
สบายดี เอฟซีแต่หักแปลงเมื่อทุกคนเด้อ ตำหมังหุงเหมือนเดิม <laughs> มามาพี่น้องเอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่รับเชิญมาแล้ว <laughs> ตำหมังหุง ในกระถิน ปิ้งปลาทูกินกับพี่น้องมามา กินคู่มื้อก็แซ่บคู่มื้อ <laughs> มาเด้อมากินข้าวนำกัน หมดทุกผู้ทุกคน <laughs> มะฮุงนี่ตำกรอบกรอบแซ่บพี่น้องเอ้ยมะฮุงในต้นนี่แหละ คันมะฮุงบ่เลี้ยงก็ตายเกลี้ยงแต่หึง <laughs>
ฝนตกเศร้าก็แดดแล้วเนาะ เดี๋ยวจังได๋ก็คือไม้แล้วตกอีกแล้วแบบบ้านนี่ บ่ตกจังได๋แดด
มาฮอดหลักสิบเจ็ดฝนตกห่ำ เข้าไปสนในบ่อนนั้น ห้านซ่อมแปลงรถ
จะมาเอากินเนี่ยได
อืม
เออ
สนอยู่หั่น ย้านข้าวเปียก ข้าวตกแล้วก็แดดเลยนะพี่น้องเอ้ย อืม ห้างเพิ่นอยู่ไสเด้ อยากเห็นห้างเพิ่นเด้อ เดี๋ยวพาเปิดพานายแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อดซาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจ กำลังใจแม่มอนเด้อ จะได้อยู่นำนานๆ อายุสิได้ยืนเนี่ย
ผมเนาะ ผมมือบ่ผมไปชี้กันยาวเด้ไปบ่ตัดผม
มันกินแต่ไม่แซ่บๆนะ ตำหง
สักเครื่องนี่มันมีแต่แผล
แซ่บแซ่บในหมักกะทินใส่แซ่บ
มาสักเครื่องกระยุดก่อนพี่น้องครับ <laughs> ยันพี่น้องเวียนเวียนคนขี้ลาย สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
อยากให้เห็นก็เห็นเห็นบ่เห็น
เป็น พี่น้องเป็นเบิ่งกันได้น้องๆพี่น้องนะ <laughs> เอาอิ่มเลยลูก ไปบ้านตัดผม ฮะพกหูเนาะ เราก็จะไปตัดผมอยู่เนาะ ตำมาหุ่งคือเก่าพี่น้องเลย หุ่งสวนเจ้าของ ยังลายมันเติบมันเอา
ร้านเขาเปิดใหม่เลยเนี่ยแล้วก็จัดงานอยู่แล้วอีจาน
บ่ไร ต้องหานประจำเขาหูจักใจบ่ต้องบอกส่งไปหูรถ อยู่ใส่ อยู่ใส่หันเป็นไหน
ลงไปไป
ก็ข้างหาดนางนาเนี่ย
ไปทางซีกนี้
อืม
ผู้เฒ่าบ่
คนไก่บ่คุณลุง
เปิดหันไหน
เปิดใหม่
คนดี
เบื้องเดียวกับหันนั่นโซน่าหรอบ่
เออก็ต่อแปะกับหาดนางนาน่ะ
อืม
เห็นเขาตัดดีแล้ว
เวลาไปเก็บเล็กพี่น้องไปเวียกเพิ่น อ้าวแม่เสีย
นั่งหลาก็จะกองขยะพอได้พี่น้องเอ้ยแต่ละมือนะ นาน่ะดำเลยดำยังน่ะดำขยะนั่นแหละ
คนแพ้ก่อน
แค่ขยะ แบบเคมีนะอยู่แต่บนเปื้อนแต่ละมืออยู่แต่บนเปื้อนแดดก็บ่ได้อยู่ฝนก็บ่ได้อยู่ ไปคุมือ
อืมแต่กูหูก็คอยปิดไปด้วย มันตกโตลังรถ จะเปิดน้ำออกไปบ่ตอนมาเบิ่ง เจ้าปิดไว้แล้วตอนน่ะ ตอนออกทางนานได้
แต่ละมืออยู่แต่ละกับกองขยะ บ่ได้บำรุงหน้าตัวเองอีหยัง
เจ้าใส่ในห้องซื่อๆต้องไปเก็บนะ เลยเอาเสือปิดเหือมาเสียบเนี่ยมันก็ติดแล้วบัง
อัดปิดปากปิดหยังอยู่ดอก แต่มันก็เข้าได้คือกัน
เขาลงได้เห็นไหม
ก็สิเฮ็ดได้ไดเนาะ
ตัดหญ้าบอก
คนเฮา เฮ็ดไปหาเป็นไปนั่นแหละ แม่ก็ได้แต่เบิ่ง
อืมก็ซอยได้ตำซอยซอยกันไป
อืม บ่มีแนวให้ลูกอีต้นอยู่
ก็คือ ก็คือบ่น้อยนี่แหละ
เห็นลูกก็อีต้นอยู่ ไอ้น้อยก็คันมีงานก็จบๆแจ๊บๆในบ้านนี่ก็ไปเฮ็ด มันบ่มีงานที่ว่าเป็นกระบะกระบวนน่ะนะพี่น้องเฮ็ดทุกมื้อน่ะ
บ่ เวียกเคยเฮ็ดตะกี้เขาก็ปิดเบิดแหละโรงงานกล้องโรงงานยาสูบปิดเบิดแล้วได้
มันบ่มี มีแต่งานเขาจ้างเล็กๆน้อยๆเฮ็ด
ทางป่าทางหญ้า
สี่ห้ามื้อแล้วเอาเงิน แต่ก็มันก็บ่มีทุกมื้อพี่น้องเอ้ยในบ้านเนี่ยนะ ก็เฮ็ดไปไปสั่นแหละแจ๊บๆแจ๊บๆ
อืมอยาก ค่าอะไรมากระปิน
มันมีเวียกเฮ็ด โควิดจะเฮ็ดจั่งใดแต่เก่าก็เฮ็ดโรงงานนั่นแหละเท่าไอ้น้อยก็ได้
สาวลดหุ่นกินข้าวน้อยพี่น้องครับอิ่มแล้ว
บ่ได้ข้าวเที่ยงมันบ่อยากบ่อยากกินปานใดเด้อ
อืม
ข้าวกินคือกันกับข่อยเด้อ ผลตัวแรงพุ่น สามโมงสี่โมงพุ่นอยากข้าว
นั่นแหละข้าวเที่ยงนะ
อืม มันมีหลายคนชวนกันกินกินเป็นหมู่หั่นน่ะ
เฮายังเจ็บท้องมื้อเช้าเลย
แซ่บ
มันน้อยยังเจ็บท้องมื้อเช้าพี่น้องนะ <laughs> อยากกินอยาก มักตำหุ่งมักสม เจ็บท้องก่อนกินตำหุ่งหวานจักไปกินยังไง
กินแล้วบ่ยานข่อยซื้อมาให้
กิน
อ่ะคลิปนี้กันมาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ช่องน้องพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย